ทิศที่ 11 หลวงพ่อชุมพล พลปญฺโญ บทที่ 20 ผู้ที่พูดเรื่องความดีอาจไม่ได้สร้างความดี ผู้อวดโม้สรรพคุณตัวเองอาจไม่ดีอย่างนั้น การปฏิบัติธรรมนั้นแสลงกับการคุยโวโอ้อวด ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงๆ จะไม่ได้ออกมาคุยโว ยิ่งปฏิบัติไป ยิ่งเกิดความอ่อนน้อมถ่อมตัว ยิ่งปฏิบัติไป ยิ่งเกิดความรู้สึกไม่ครอบครอง คิดให้มากกว่าคิดกักเก็บ ฟังคำชมกับคำด่าแล้วรู้สึกเหมือนกัน เขายกย่องชมเชย หรือดูถูกเหยียดหยาม รู้สึกเหมือนกัน เมื่อรู้สึกเช่นนี้ จะคุยโอ้อวดไปหาอะไร เมื่อจิตเป็นเช่นนี้ จะออกมาโม้เพื่ออะไร ผู้รู้จริงจะไม่พูด ของจริงนั้นเป็นใบ้ ธรรมะแท้นั้นมีคุณค่าอยู่ในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องออกไปคุยโวโม้แล้วจึงมีค่า ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาให้รางวัล แล้วจึงมีค่า ทองแท้ไม่ต้องการคำชม